สังคมเริ่มที่จะลุกไปถึง คนที่อยู่เบื้องหลัง นะครับ วันนี้มีมีวาทกรรมใหม่นะครับ ที่ผมบอกว่ามันประหลาดเวลาใช้คำพูดของแต่ละคนเนาะ สามีของผู้ตายหรือฝั่ง ที่อยากได้บ้านนะเขาบอกว่าไงฮะแสดงว่าเขาไม่ไม่ถอนนะ คนกลุ่มนี้ไม่ถอนครับทนายก็ไม่น่าไม่อยากถอนนะเพราะว่าเขาบอกว่า เขาเป็น เขาเป็นอะไรนะ สังคมเนี่ยประนามเขามากดังนั้นเขาต้องสู้ว่างั้นนะ เพราะว่าจริงๆตอนเนี้ยเขาไม่อยากได้บ้านอากูแล้ว แต่ว่า เขา ถ้าเขาชนะถ้าเขาฟ้องครั้งนี้ชนะเนี่ย เขาก็รู้แล้วว่าถ้าชนะนี่เขาบอกเลยว่าเขาไม่อยากได้บ้าน เขาไม่อยากบ้านอากูถ้าเขาฟ้องชนะ เขาก็มีความคิดว่า จะคืนบ้านให้กับเจ้าของบ้าน ทนายก็พูดคำนี้นะก็รู้ว่าเนี่ยคนที่เขาจะกำลังจะฟ้องเนี่ย ต้องเสียเงินเสียทองมาจ้างทนงทนายเนี่ย จริงๆเราคุยกันแล้วว่า ถ้าชนะเนี่ยถ้าศาลสั่งให้บ้านนี้เป็นของพวกเขาเนี่ยเขาก็ไม่อยากได้ เขาก็ไม่อยากได้ และเขาก็จะ ทำเรื่องคืนบ้านให้กับเจ้าของ คำถามคือเพื่อ แล้วคุณเสียเงินเสียทองมาจ้างทนายเพื่อ เพื่ออยากชนะเฉยๆใช่ไหม เออฟังแล้วก็งงแป๊กทีเดียวนะ เออมันประหลาดนะคือสังคมไทยตอนนี้สังคมไทยตอนนี้นะครับ มันมีมันมีคำที่ประหลาดประหลาดภาวาทกรรมมาแล้ว แบบเออพูดมาได้เนาะแบบนี้นะ ก็ว่ากันไปนะอ่ะสรุปถ้าพูดอย่างนี้คือไม่อยากไม่อยากคืนนะ ไม่อยากคืนหมายความว่าไม่อยากฟ้องเออไม่อยากถอนฟ้อง คืออยากต่อสู้ให้ชนะเพื่อเอาชนะสังคมว่างั้น เขาถูกสังคมประณามเยอะแยะเขาก็เลยอยากชนะสังคม นะครับ เพราะว่าเขาคิดว่าพวกเขาจะชนะและเขาอยากให้ศาล ตัดสินว่าเขาเป็นเจ้าของบ้าน ปรปักษ์ได้แล้วทีนี้เขาก็จะเขาบอกว่าตอนนี้คือพอศาลสั่งปุ๊บเขาไม่อยากได้แล้ว อยากให้สังคมแพ้พวกแพ้เขา จากนั้นเขาจะคืนบ้านให้อากู <laughs> เป็นไงท่านฟังเป็นไง มันก็ฮาเนาะเออสังคมเรานี่ก็มีเรื่องอะไรแปลกๆนะนะครับ นั่นคือเรื่องที่เรามาคุยกันเนาะอ่ะมาเรื่องของเราครับ มาเรื่องของเรา นะครับ <laughs> นะ ตอนนี้ผมก็ไปฟังนะครับ ช่องของ นะ นางมารร้าย ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า ด็อกเตอร์มารร้ายเนี่ยนางมารร้ายก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เขา เราเห็น การต่อสู้ของเขาเนี่ยไม่ว่าจะภาคไม่ว่าจะปะทะกับใครนะ กับบางคือแกจะโดนปะทะคนอยู่เรื่อยๆ แต่สิ่งหนึ่งที่แกสม่ำเสมอจริงๆก็คือลุงป้าครับ เป็นอีกคนหนึ่งที่สม่ำเสมอกับลุงป้านะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านเนาะนะครับคือเราต้องการอยากอยากให้มีตัวอย่างคนที่จริงจังกับลุงป้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็แกไม่ได้เปิดรายได้เลยนะ นะครับ บางครั้งเราก็บางอารมณ์แล้วก็อาจจะ เข้าใจไปในทิศทางต่างๆแต่สุดท้ายเราก็จะไม่ได้มารู้ครับว่าคนที่รักลุงป้าเป็นยังไง นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะของนางมันร้ายนะนางมันร้ายก็เอาเทปต่างๆของสองคนนะครับสองคนที่มีเรื่องกำลังที่จะอยากเอาชนะ ลุงเอาชนะป้าอยู่ตอนนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึง อ่ะมาแล้วครับผมนะครับแล้วก็ผมก็ทำ ทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับเพื่อยืนยันนะครับชัดเจนว่ายิ่งฟังนะครับ นางมารร้ายที่เอาเทปพวกนั้นมาเปิดนะครับบอกได้เลยว่า โอ้โหนะครับ ฟังแล้วงึดหลายงึดหลายนะครับ คนหนึ่งพูดน้ำไฟดับ นะครับเรียกว่า นำแม่น้ำทั้งห้า บางอีกคนหนึ่ง นำทุกแม่น้ำครับแม่น้ำลำคลองห้วยหนองคลองบึงเนี่ยเขาจะชักมาหมดเลย นะครับ ก็คือสุดท้ายก็คือจะบอกว่า ว่าป้าไม่ดีนั่นแหละครับ นะครับ ฟังแล้วก็อือนะฮะจะพูดอย่างไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเรื่องนี้มันยังต่อเนื่องอยู่นะครับ นะครับถ้าเรื่องนี้มันยังต่อเนื่องอยู่ก็คือ พวกคุณนั่นแหละจะเสียหาย ใครจะเข้าใจผิดอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ คุณกล้าแตะป้าเนี่ยมันก็ผิดแล้ว นะครับหรือคุณคิดว่าป้าเป็นเป็นคนผิดคุณเป็นคนถูกเนี่ยมันไม่มีหรอกครับ นะคุณเป็นใครเหรอ นะครับ ดังนั้นสองคนนี้หญิงสองคนนี้นะครับ นางมารมาเปิดให้ฟังหมดแล้วนะครับ ผมก็ตั้งใจฟังเออนะ จริงๆแล้วเขาพูดทั้งหมด คือทุกคนได้ยินกับหูหมดแล้วคุณจะมาแถไปแถมาไม่ได้หรอก ถ้ายังมีคนเชื่อคุณอยู่ก็แสดงว่าบุญของคุณก็ยังมีที่ยังมีคนเชื่อคุณ นะครับแต่พวกเราไม่เชื่อนะครับ ดังนั้นมันมีทางออกไหมล่ะ มีทางออกอีกไหม ยิ่งพูดไปแถไปยิ่งเละ นะครับยิ่งพูดไปแถไปยิ่งเละยิ่งรู้ว่าก้นบึ้งของคุณเนี่ย คุณต้องการอะไร นะครับก็ขอบคุณนางมารร้ายนะครับที่นำมาให้เราได้ตาหูตาสว่างเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะครับมีหลายท่านนะครับ ทุกหลายท่านตอนนี้เราเริ่มที่จะ แบ่ง มันเป็นความละเอียดในความคิดถ้าไม่พูดไม่รู้เออถ้าไม่พูดไม่รู้นะ เราก็เชื่อว่าทุกคนก็อาจะพูดกันว่า รักลุงป้าใช่ไหม นะครับแต่ แต่มันจะออกมาทางพฤติกรรม คำพูดแม้นิดเดียวถ้าถ้าเผลอพูดไปพูดผิดต้องขออภัยแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณพูดอยู่เนี่ยมันทำให้ให้ป้าเดือดร้อน อืมให้ป้าเดือดร้อน แค่ป้าเดือดร้อนหรือลุงเดือดร้อน พวกคุณก็หมดราคาแล้ว คุณจะมายกแม่น้ำทั้งห้าคุณจะชักแม่น้ำทั้งห้า ยังไม่พอคุณยังชักห้วยหนองคลองบึง มาทั้งหมดเลย อ่า บางคน ไปพูดเรื่องอดีตตัวเองเคยนั่นเคยจนเคยนั่นเคยนี่ มันไม่เกี่ยวแต่ตอนนี้คุณถลำลึกไปแล้วถลำลึกไปแล้วเอาคืนไม่ได้แล้วล่ะครับ เสียดายเสียดายเวลาที่ผ่านมานะครับ เสียดายเวลาเวลาที่ผ่านมานะครับ มันง่ายๆครับถ้าคุณจะมาบอกว่า ถ้าป้า กับพี่น้องเขาเนี่ย ไม่ต่อต้านไม่อะไรไม่ว่า กับคุณไม่ต่อต้าน นางยานเนี่ยมันก็จบแล้ว นะครับนางยาน เขาเก่งนะเขามา ช้อน คนที่มีแววเนี่ยออกไปให้เห็น เรื่อยๆอยู่นะครับ นะตอนนี้ก็แสดงว่าองค์ปู่ องค์ปู่ก็ได้พระองค์องค์ปู่เองนะ องค์ปู่ก็ได้ทำในสิ่งที่ เรามองไม่เห็นอีกแล้วนะครับก็คือค่อยๆปัดปัดปัดออกไปซะ อืมคุณจะพูดเก่งขนาดไหนไม่มีใครไม่มีใครสู้คุณในคำพูด แต่ทุกคนเขาจับประเด็นได้ เอาเป็นว่าแก้ตัวไม่ได้แล้วคุณยังไป ดีงามพระรามเก้ากับยานบานบุรีอีกจบเลย คุณจะแถไปก็เท่านั้นแหละ มันคุณจะมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะคุณจะไปยกย่องปอปั้นว่ายานเป็นคนดีคนเลิศประเสริฐศรี เป็นคนสวยแห่งจักรวาลก็แล้วแต่ แค่นั้นคุณก็จบแล้ว อืมถ้างั้นคุณจะคุณจะมาว่าคนไหนที่จะไป ไปอ่าไม่เกลียด คุณจะว่าคนใดที่ไม่เกลียดหมักไหล คุณพูดไม่ได้แล้วเพราะคุณไม่ได้เกลียดยานเออ มันก็พอๆกัน แต่หมักไหลตอนนี้ไม่ด่าลุงป้า แต่ด่ายานอ้าว ไหลทำคะแนนได้ไหลทำคะแนน แต่พวกนี้เสียคะแนนนะครับ ใครฉลาดนะครับใครฉลาด อืมนะฮะแต่เราไม่ได้บอกว่า ความฉลาดเราไม่ค่อยเอามาใส่เรื่องนี้หรอกเขาเราใส่ความรัก ความรัก เราใส่ที่ความรัก ความฉลาดบางคนฉลาดจนทำแกล้งว่ารักก็ได้ แต่ระยะยาวแล้วก็พฤติกรรมเนี่ย มันเสแสร้งไม่ได้คือพฤติกรรม พูดกลับไปกลับมากลับกรอกวันนี้พูดอีกอย่างพรุ่งนี้พูดอีกอย่าง ซึ่งนางมารเอามาให้ฟังละต้องขอบคุณนางมารเนี่ย คือพวกเราเข้าไปฟังแบบนี้ไม่ได้ พวกผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ แต่นาง นางมารเขาเอาคำพูดมานะครับ คือนางมารมีความจริงใจนะผมผมเห็นว่านางมารเป็นคนเป็นคนจริงใจ เป็นคนที่ ไม่มองใคร แบบ แบบสุดโต่งทีเดียว แบบสุดโต่งทีเดียวแต่เขาจะมีเหตุผลของเขา นะครับต้องขอบคุณนางมารครับหนึ่งในนั้นนะก็มีหลายคนนะ ที่จริงใจต่อลุงป้าครับนะฮะก็ขอบคุณมากเลยนะพวกเราก็พลอย สบายใจขึ้นที่พวกเราในฐานแบบนี้เรายัง เรายังแม่นเรายังหนักแน่น อยากฝากป้าฝากลุงว่า นะครับ ก็ อยู่แบบของป้าของลุงอยู่นะครับ ส่วนพวกเราพวกนางมารและหลายท่านนะครับก็ เชื่อว่าเราจะช่วยกันผมเลยพิมพ์ไปในช่องนางมารว่านางมาร ระหว่างมันสองสามคนน่ะ กับพวกเราที่เหลือเนี่ย เราจะสู้มันได้ไหม เราจะสู้มันได้ไหมเราต้องสู้ได้นะ ยูทูบเบอร์ที่เหลือทั้งหมดเนี่ย เราคิดว่าเราจะพูดกับ เอฟ ซี แล้ว ระหว่างเราพูดกับ เอฟ ซี เนี่ย กับพวกนั้นพูดกับ เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี ที พี นะ เราจะชนะมันไหม มันสามารถกล่อม กล่อมให้ เอฟ ซี ที พี เชื่อมันว่ามันมันไม่ได้ทำลายป้า มันดีต่อป้า จริงหรือไม่ เออ นะครับ เท่าที่ฟังดูเนี่ยนะสองคนนั้นน่ะเหมือนกำลังจะ เขามีความหวังว่าคำพูดของเขาเนี่ย คือมันมันเป็นอย่างนี้นะถ้ามีคนเชื่อสองคนที่กำลังอารัมภบทพรรณนาอยู่เนี่ย ก็แสดงว่าคนที่เชื่อต้องเกลียดป้า ง่ายๆเลย ถ้าคนเชื่อสองคนนี้แสดงว่าคนนั้นต้อง มีใจเอ็นเอียงจะเกลียดป้า อ้าว มัน จุดนี้แหละครับมันมีความต่างในเรื่องนี้ ผมก็เลยบอกว่านางมารพวกเราทุกคนเนี่ยสู้มันได้ไหม <laughs> นะผมว่าสู้ได้นะฮะผมว่าสู้ได้นะครับ ส่วนความสามารถในการกล่อม กล่อมให้คนเชื่อว่าเขา รักลุง แต่คนก็เห็นว่าคุณไม่เอาป้า คุณกำลังอารัมภบทว่าป้าเข้าใจเขาเข้าใจผิดป้าเข้าใจเขาผิดตีความผิดก็แสดงว่าคุณพยายามจะบอกว่าป้าเป็นคน เป็นคนใช้ไม่ได้นั่นแหละ คือมันจะมันจะแปลไปทางไหนล่ะ เพราะคุณกำลังบอกว่าป้าแปลความผิด นี่อันตรายนะเมื่อคุณยังไม่หยุดพูดแสดงว่าคุณก็ เหลืออย่างเดียวคือแสดงตัวอยู่ตรงข้าม แสดงตัวอยู่ตรงข้ามก็จบ มันมีคนหลายคนที่อยู่ตรงข้ามมันมันไม่มีการผลักดันคุณออกนะ ไม่มีใครผลักดันคุณออก อย่าเข้าใจว่าพวกเราไล่คุณออก อย่าเข้าใจว่า เอฟ ซี ที พี อ่าไม่เอาคุณอย่าเข้าใจว่ายูทูบเบอร์ ฝั่งเราฝั่งสายฟงสายฟาดเนี่ย กำลังจะถีบคุณออกไม่ใช่นะครับ เพราะ ทั้งหมดมันมาจากคุณเป็นคนพูด อ่านะครับให้ ถ้าคุณเป็นนัก ภาษาศาสตร์ที่จะเลือกคำมาพูดให้มันฟังดีๆนะครับ ก็ฟังพวกเราด้วยว่าพวกเราอยู่เฉยๆ แต่พวกเรา ต้องมีการตื่นตัว ที่จะปกป้องลุงป้า คุณเลือกคำพูดแบบนั้นแล้ว คุณพูดแล้ว คุณพูดจริงมีคนบอกว่ามีคำพูดเหล่านั้นด้วยนะฮะ ดังนั้น ยิ่งยิ่งพูดไปมันยิ่งเสียครับ มีทางเดียวคือขอโทษ นะถ้าคุณบอกว่าฉันไม่ได้พูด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  ก็โอเค มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ไม่จะหาว่าเป็น อ่าเป็นจำเลยของสังคม ในใน การต่อสู้ในครั้งนี้คุณตกเป็นจำเลยของสังคมอืมนะครับ คนที่ตกเป็นจำเลยสังคมไม่ใช่คุณคุณมาจากไหน คุณมาจากไหน ก่อนนี้คุณอยู่ที่ไหน คนที่ตกเป็นจำเลยของสังคมคือลุงกับป้า ไม่ใช่คุณ อืม ที่ลุงป้าต่อสู้มาทุกวันนี้เพราะว่าลุงป้าถูกสังคมประนามหยามเหยียดลุงป้าถูกสังคมพิพากษา เขาต่อสู้มาได้จนทุกวันนี้ จู่ๆคุณก็มาเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้ เล่นอะไรก็ไม่รู้ เพื่อ เอ่อเพื่ออะไรก็ไม่รู้ อ่าเช่นคำพูดว่าไม่ขายเนี่ยจริงๆคำว่าไม่ขายนะไม่ขายให้นะต่อให้คุณไม่ได้บอกอันอื่นครับแล้วก็แปลความอย่างครับไม่ขาย ไม่โฆษณาไม่ขายให้ มันแปลว่าอะไรอ่ะ ใช่มันสิทธิ์ของคุณที่คุณจะไม่ขายให้ใครหรือขายให้ใคร แต่เราพูดในนามว่าคุณ มี เอฟ ซี ที พี สนับสนุน คุณ คุณกล้าปฏิเสธไหมว่า ตลอดมาคุณไม่ได้ คุณไม่ได้ คุณไม่ใช่ยูทูบเบอร์ลุงป้าคุณกล้าปฏิเสธไหมล่ะ ตลอดมาคุณไม่คุณไม่เคยพูดว่าเป็นยูทูบเบอร์ลุงป้านะคะ ฉันจะพูดอะไรก็ได้ ฉันจะด่าลุงก็ได้จะด่าป้าก็ได้เหรอ นะครับ นะอัพถ้าอย่างนี้นะครับอย่าคิดว่า ฝั่งยูทูบเบอร์ทุกคนหรือ เอฟ ซี ทุกคนกำลังที่เขาพูดถึงคุณอยู่เขาไม่ได้ผลักคุณออกไปนะครับ คุณทำตัวแบบ แม่เหล็ก คนละด้านหรือคุณทำตัวแบบ แม่เหล็กด้านเดียวกันกับพวกเรา อืม คุณ คุณอยู่คุณการอยู่ของคุณอ่ะ มันมันผลักตัวเองอยู่อยู่เสมอออกจากลุงป้าหรือเปล่า หรือคุณ ออยู่กับลุงป้าแล้ว คุณพยายามที่จะผลักตัวเองออกหรือคุณผลักมันมีแรงผลักอยู่แล้ว นะครับดังนั้นเรื่องนี้ มันละเอียดอ่อนนะครับแต่ว่าพฤติกรรม มันก็ชัดเจนว่า มันสายไปแล้วหรือยังผมมีคำถามว่ามันสายไปแล้วหรือยัง ลองถาม สองร้อยเก้าสิบเก้า ท่านครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ย ของ ของหนึ่งชายสองหญิงเนี่ย คุณคิดว่ามัน มันสายไปแล้วหรือยัง หรือยังไม่สายหรือยังให้กลับตัวได้ หรือสายไปแล้ว หรือสายไปแล้วณเวลานี้ มันนานพอหรือยังที่เขาจะสำนึกได้ว่าเฮ้ยคุณทำให้ป้าเสียหายนะเขาพอที่จะสำนึกได้ยัง หรือเขากำลังจะพยายาม ปฏิเสธ หรือมีบทไหนคำพูดไหนที่คุณกำลังบอกว่าคุณยังรักลุงป้าอยู่ หรือกำลังแก้ตัวอยู่ เราไม่ได้ผลักทุกคนไม่ได้ผลัก ไม่ได้ผลักพวกคุณออก แต่คุณยิ่งอธิบายยิ่งเสียยิ่งอธิบายยิ่งเละ บอกแล้วว่าคำพูดเป็นนายเราทันทีเมื่อเราพูดไปแล้ว ก่อนพูดให้คิดนานๆ นะครับก่อนพูดให้คิดนานๆมันเสียดายครับมันเสียดาย คุณอาจจะมีสัมพันธภาพกับใคร ต่างๆมากมายในระหว่างนี้แต่ในที่สุดแล้วคุณก็ทำแบบนี้แล้วมันเขาก็อาจจะเสียดายคุณ เอฟ ซี ที พี ที่ชอบคุณก็อาจจะเสียดายคุณ เพราะเขาจำเป็นต้องปกป้องลุงป้า นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่ามันร้อนน่ะ มันจะร้อนขึ้นไปอีกไหมเนี่ย มีนาเมษาเนี่ยมันจะร้อนขึ้นไปอีกไหม เออนะครับ มันไม่ง่ายหรอกมันไม่ได้ยากอะไรหรอกครับถ้าเห็นว่าเออเราพูดผิดนะขออนุญาตขออภัย ขออภัยป้านะ พูดผิดไม่ได้มีเจตนาจบแล้วครับ มีสิทธิ์แก้ตัวตั้งแต่นานแล้วคุณก็ไม่พูดไม่เอา อีกคนหนึ่งก็ ก็ไม่สนใจไม่พูดไม่เอา นะครับ ไม่แก้ไขอ่ะ คนดีต้องแก้ไขได้นะครับ นะสิ่งนี้นะฮะเรียกว่า ร้อนกันทีเดียวนางยานไม่มีค่าอะไรหรอกครับ ใครชอบนางยานคิดว่าโห นะฮะ ใครชอบนางยานเหรอนางยานไม่มีสิ่งที่ให้เราชอบเลยเหรอ ประทานโทษนะ กินข้าวบูดก่อนนอนทุกคืนหรือเปล่า ที่จะไปชื่นชอบนางยานเนี่ย หืม เออก็เห็นจะจะชัดๆอยู่ ขนาดบักไหลมันยังไม่เอาอ่ะ บักไหลเราอาจจะมองว่าบักไหลมันเลว แต่บักไหลมันไม่เอาอ่ะ แล้วมึงยังจะเอา <laughs> จะเอาทราย จะทราย มีพร้อมเพย์ไป นะฮะ นะครับ อ่าทักทายนะครับโอ้โหนะ ขึ้นเรื่องนี้ทีไรเนี่ยผมก็เลยบอกกับ อยู่ในช่องของ อ่านางมาบอกว่าเอาละถ้าอย่างนั้นนะ อาจารย์คนหนึ่งล่ะ จะจะขอจะขอสู้ด้วยจะขอสู้ด้วยจะขอพูดด้วย ถ้ายังพยายามที่จะ เอาตัวรอดในการบอกว่าไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ว่าไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรไม่ได้คิดร้ายไม่ได้โจมตีใดๆเลย เป็นการเข้าใจผิดตอนนั้นพูดไม่ได้พูดอย่างนี้คิดอย่างนี้ แต่ทุกคนเขามี เขาฟังในลักษณะเดียวกันและเขาตีความออก เขาแปลออกนะครับ